เคยได้ยินไหมคะคำว่าวินัยสร้างความมั่งคั่ง สร้างชาติ มีหลายอย่างนะคะ ที่เราสามารถที่จะทำให้มันเป็นเรื่องดีได้ โดยการเพิ่มวินัย และเช่นกันค่ะ คนรวยก็มีนิสัยนี้ซะด้วยสิ เราอยากมีนิสัยคนรวย เราต้องเริ่มจากมีวินัยก่อน วินัยทางด้านการเงิน หรือแม้กระทั่งวินัยในการคิด ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ค่ะ ถ้าเราสามารถที่จะทำได้อย่างสม่ำเสมอ ทำจนเป็นนิสัยของเรา อะไรที่บอกว่าวินัยคืออะไร ถ้าเราจะบอกว่าการมีวินัยนั่นหมายถึงเราสามารถที่จะทำอะไรได้ซ้ำๆ ทำเรื่องเดิมๆ ทั้งที่มันจะน่าเบื่อ รู้สึกว่าไม่ได้อยากทำ ไม่ชอบ แต่เราสามารถที่จะยืนหยัดและทำได้ต่อเนื่อง นั่นคือวินัยค่ะ แต่ว่าขึ้นอยู่กับถ้าเราบอกว่าเรามีวินัยกับเรื่องใดเรื่องหนึ่ง นั่นก็ขึ้นอยู่กับว่าเรามีจุดหมาย หรือเป้าหมายของเรามันยิ่งใหญ่ เพียงพอที่จะทำให้เราสามารถที่จะทำอะไรซ้ำๆ ทั้งที่บางครั้งก็อาจจะไม่อยากทำเลยก็ได้ค่ะ วันนี้นะคะ มีสามข้อค่ะ ที่จะทำให้เราสามารถที่จะกระตุ้นและทำให้ตัวเรามีวินัยกับเรื่องบางเรื่อง ถ้าหัวข้อวันนี้มาชวนคุณมีนิสัยสร้างนิสัยของคนรวย แน่นอนค่ะ การสร้างวินัยวันนี้จะทำให้คุณรวยขึ้น และสามารถที่จะเป็นเศรษฐีเงินล้านได้ แค่การสร้างวินัยด้วยตัวเอง ข้อแรกนะคะ ก็เหมือนที่บอกไปเลยค่ะ ก่อนที่จะทำอะไรสักอย่าง คุณต้องสร้างเป้าหมายก่อน และถ้าจุดหมายเป้าหมายของเราใหญ่มากพอ เราจะมีแรงกระตุ้นว่าเราจะทำสิ่งนั้น เพราะว่าเป้าหมายของเรามันหอมหวาน แต่ถึงยังไงก็ตามค่ะ ถ้าคุณไม่เริ่มเรื่องแรกด้วยการตั้งเป้าหมาย คุณจะไม่รู้เลยค่ะว่าคุณจะทำไปเพื่ออะไร ไม่มีใครหรอกค่ะที่อยากจะทำอะไรเลื่อนลอย พอทำไปสักพักหนึ่ง ไม่มีแรงจูงใจ ทำซ้ำๆ ไม่ได้อยากทำ และถ้ามองไปแล้วก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าทำไปเพื่ออะไร บางทีการที่เราเลียนแบบคนอื่น หรือว่ารู้แค่ว่าถ้าทำไปเห็นคนก็ทำกัน ทำตามๆกันไป โดยที่ใจเราไม่ได้มีเป้าหมายเลย สุดท้าย คุณก็จะเลิก และคุณก็จะรู้สึกว่ามันไม่มีอะไร ขี้เกียจ เบื่อ สุดท้ายก็ทิ้งๆขว้างๆ ไปนอนเล่นดีกว่า ไปหาอะไรอย่างอื่นทำดีกว่า เพราะว่าการมีวินัยมันเป็นเรื่องที่เราจะต้องทำอะไรบางอย่างที่ทรงคุณค่า และเป็นเรื่องของการทำใช้พลังงานดีๆ เพราะฉะนั้นข้อแรกเลยคุณต้องตั้งเป้าหมายก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ายิ่งคุณชัดเจน การที่คุณตั้งเป้าหมาย อยากให้มองให้เห็นภาพก่อน มองให้เห็นผลว่าสุดท้าย เช่น ถ้าคุณบอกว่าอยากเป็นคนรวย อยากสร้างนิสัยด้วยการมีวินัยก่อน แล้วเราจะได้เป็นคนรวย เขามีนิสัยแบบไหนกัน หรือว่าสุดท้ายเราต้องการที่จะเป็นคนรวย สิ่งที่จะเป็นแรงจูงใจให้คือ นึกภาพเลยค่ะ คนรวยคือยังไง คนรวยในสายตาของคุณ ในแบบที่คุณต้องการคือแบบไหน การใช้ชีวิตอยู่ในสังคมโก้หรู มีเครื่องอำนวยความสะดวก มีสิ่งต่างๆ มีรถ มีบ้าน มีเงินใช้มากมาย มีวิถีชีวิตที่อยู่ในกลุ่มของคนมั่งมี คนร่ำรวย ไม่ผิดค่ะ เป้าหมายของเราเป็นแบบนั้น คุณก็แค่ต้องมองภาพตัวเองให้เห็นแบบนั้น คุณอยู่ในสถานที่แบบไหน บ้านแบบที่ชอบ ของที่คุณอยากได้ รถที่คุณต้องการ สถานที่ทำงาน ตำแหน่งใหญ่โต คิดเลยค่ะ เพราะว่ายิ่งคิดแบบนั้น นั่นคือผลลัพธ์ที่คุณจะได้ ตรงไปตรงมา คุณอยากได้แบบไหน นั่นคือผล เราก็จะมาสร้างเหตุกันค่ะ เคยได้ยินใช่ไหมคะ ปลูกมะม่วง ย่อมได้มะม่วง ถ้าเราทำดี เราก็จะได้ผลดี เพราะฉะนั้นถ้าเราตั้งต้นด้วยผลลัพธ์ที่เราต้องการ ทีนี้เราก็มาสร้างเหตุกันไงคะ ต้องตั้งเป้าหมายความฝันให้ชัดเจน เห็นความยิ่งใหญ่ที่เราจะได้ก่อน นี่จะเป็นสิ่งที่จะเป็นตัวกระตุ้นให้คุณอยากทำ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องรู้สึกว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นั้น เรายินดีที่จะทำ รู้สึกว่าเราต้องการที่จะไปถึงจุดนั้น ไม่ได้ฝืนใจตัวเอง เพราะภาพความฝันของคุณเมื่อสักครู่ คุณสร้างขึ้นมาเอง คุณอยากได้อะไร คุณคิดเอาเอง ทำอย่างที่ตัวเองอยากได้ อยากมี อยากเป็น เราจะได้มาสร้างวินัยการเดินทางไปสู่จุดหมายของคุณด้วยความสุข และไม่ต้องฝืนใจ อะไรที่เราทำด้วยความฝืนใจ นั่นคือสิ่งที่สุดท้ายเราจะเลิกทำ แต่ณตอนนี้คุณชัดเจนแล้วนะคะ ข้อหนึ่งก็คือเห็นก่อนค่ะว่าผลลัพธ์ที่คุณต้องการคืออะไร แล้วกำลังจะเดินทางไปสู่จุดนั้นด้วยความสบายใจ อยากทำ ต่อไปข้อที่สองค่ะ คุณต้องสู้กับอารมณ์ ต่อให้เราอยากจะทำ อยากจะรวย อยากจะถึงจุดหมายแค่ไหน แต่อารมณ์ของเราก็ขึ้นขึ้นลงลง วันนี้อาจจะเริ่มต้นด้วยความอยากทำ แต่พรุ่งนี้อาจจะขี้เกียจ ต่อไปอาจจะมีอะไรบางอย่าง สมองกำลังหลอกล่อคุณค่ะ เขากำลังอยากจะบอกคุณว่าถ้าวันนี้ไม่อยากทำก็ไม่เป็นไร ไม่อยากอ่านหนังสือก็ลองไปเปิดซีรีส์ดูก็ได้ ถ้าไม่อยากออกกำลังกาย วันนี้เหมือนฝนจะตก นอนพักอีกสักหน่อยจะเป็นไรไป สมองกำลังช่วยเราค่ะ เพราะว่าสิ่งที่เรากำลังทำนั่นคือสิ่งใหม่ที่ร่างกายกำลังปรับตัวอยู่ เพราะฉะนั้น อย่าทำตามอารมณ์ อารมณ์มีขึ้นมีลง มีหวั่นไหว มีความเบื่อเบื่ออยากอยาก เดี๋ยวอยากทำ เดี๋ยวไม่อยากทำ แต่ว่าการมีวินัยไม่ใช่เรื่องนั้นนะคะ มีวินัยคือการทำซ้ำ ทำแบบเดิมๆ ทำไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้น ห้ามที่จะบอกตัวเองว่าอยากทำก็ทำ ไม่อยากก็ไม่ทำ อันนี้ไม่ใช่ค่ะ สุดท้ายนะคะ คิดได้แล้วต้องทำทันทีค่ะ เหมือนกันเลยก็คือการที่เราคิดแล้วอย่ามีช่วงระยะเวลาให้เราหน่วงว่าจะทำเมื่อไหร่ เพราะว่าสุดท้ายแล้วสมองนั่นแหละค่ะก็จะช่วยคุณอีก เพราะว่าเขารักเรา คุณอยากทำ วางแผนไว้อย่างดี แต่ก็ยังคงยืดเยื้อไม่เริ่มต้น จุดเริ่มต้นคุณยิ่งช้า ก็เท่ากับว่าคุณยังไม่ได้ทำสักทีค่ะ ข้อนี้ก็คือ คิดได้แล้ว ให้ทำเลย ความยั่งยืนมาจากการลงมือทำโดยที่ไม่ต้องคิด สมองจะช่วยให้เราสบาย แต่วินัยไม่ใช่ความสบายค่ะ ต้องฝึกที่จะฝืนใจตัวเอง พอทำไปได้สักพักหนึ่งนะคะ คุณจะทำได้เรื่อยๆ เพราะว่าสุดท้ายมันจะกลายเป็นนิสัยแค่เราฝืน บอกแล้วไงคะว่าเสน่ห์ของตัวเลขมีหลายอย่าง คิดจะทำ ทำทันที ใช้กฎของ สอง วินาทีเข้ามาช่วยก็ได้ค่ะ หรือถ้าขยับไปอีก ใช้กฎของ ห้า วินาทีก็ได้ค่ะ คิดว่าจะทำแล้วก็สตาร์ทเลยค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง action หยิบหนังสือขึ้นมาทันทีค่ะ หรือหยิบรองเท้ามาเลยค่ะ เห็นไหมคะ เราอาจจะต้องใช้หลายๆอย่าง แต่ว่าสุดท้ายแล้ว ถ้าคุณมีความตั้งใจและมุ่งมั่นมากพอ ความฝันคุณใหญ่แล้วคุ้มกับการที่คุณจะฝืนความรู้สึกตัวเอง คุณจะทำ แล้วจริงๆที่สุดแล้ว คุณไม่ได้ทำเพื่อคนอื่นนะคะ คุณกำลังทำเพื่อตัวคุณเอง เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่คุณกำลังตั้งใจ เดินตามทางสิ่งที่พูดมาทั้งหมด วินัยเท่านั้นที่จะทำให้คุณได้ทุกอย่างที่ตั้งใจ คนรวยจะมีสิ่งนี้ค่ะ และวันนี้เรามาสร้างนิสัยคนรวย ไม่มีเหตุผลที่จะต้องรอใช่ไหมคะ รวยวันนี้ได้เลยยิ่งดี เพราะฉะนั้นลงมือทำเลยทันทีค่ะ เป็นกำลังใจให้มากๆเลยนะคะ โค้ช Enjoy Happy Station Podcast ขอบคุณค่ะ